เจนนี่ รัชนกเฮลั่น ต้อนรับทายาทคนที่สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวบันเทิงค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ชวนให้ยิ้มตามจากนักร้องสาวสุดแกร่งเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตุ ที่มาพร้อมข่าวดีที่แฟนๆ ตั้งตารอคอยกันค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณแม่คนสวยของเราเนื้อหอมสุดๆ ไปเลยนะคะ เพราะนอกจากงานจะปังแล้ว เรื่องครอบครัวก็กำลังจะปังยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วจ้า แถมยังเป็นน้องชายตัวน้อยๆ ที่จะมาเป็นเพื่อนเล่นกับน้องยูจิน ลูกสาวคนโตที่น่ารักน่าชัง งานนี้บ้านสุวรรณเกตุเตรียมพร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่กันยกใหญ่เลยทีเดียว ถ้าใครติดตามเจนนี่มาตลอด คงพอจะทราบกันดีว่า เธอและสามีรักกันดีมากๆ และต่างก็ตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบที่สุด การมีน้องยูจินเข้ามาในชีวิต ก็เติมเต็มความสุขให้ทั้งคู่ไปมากแล้ว แต่การมีลูกคนที่สองนี้ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของครอบครัวนี้เปี่ยมสุขยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ตลอดระยะเวลาของการตั้งครรภ์เจนนี่ก็ไม่เคยพลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันนะคะ ตั้งแต่อาการแพ้ท้องที่บางวันก็เล่นเอาคุณแม่เก่งของเราอ่อนเพลียไปเหมือนกัน แต่เธอก็ยังคงสู้ ไม่ว่าจะต้องทำงานหรือดูแลน้องยูจิน ก็ไม่เคยบ่นเลยค่ะ หัวอกคนเป็นแม่นี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ล่าสุดคุณแม่เจนนี่ก็เพิ่งจะอวดภาพอัลตราซาวด์เจ้าตัวเล็กให้แฟนคลับได้ชมกันด้วยค่ะ โดยเธอได้ย้ายมาฝากครรภ์และดูแลสุขภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะลุ้นว่า น้องชายคนนี้จะถอดแบบความหล่อมาจากคุณพ่อ หรือเจ้าหน้าตาน่ารักถอดแบบมาจากคุณแม่และพี่สาวยูจินกันแน่คะเนี่ย นอกจากเรื่องการตั้งครรภ์แล้ว เจนนี่และสามีก็เตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ ทั้งการวางแผนเรื่องการเลี้ยงดู การจัดเตรียมห้องสำหรับสมาชิกใหม่ รวมถึงการปรับตัวและปรับชีวิตของทุกคนในครอบครัว ให้เข้ากับการมีน้องเพิ่มเข้ามา ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ทั้งคู่ใส่ใจในทุกรายละเอียดขนาดนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่า ในฐานะคนดัง เจนนี่ก็ต้องเจอกับเรื่องราวหลากหลายรูปแบบในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะประเด็นดราม่าเรื่องความร่ำรวย ที่มักจะมีคนพูดถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ หรือแม้กระทั่งการจัดงานทำบุญบ้าน และฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปี เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่หลายคนก็ยกให้เป็นงานใหญ่แห่งปีเลยทีเดียว แต่เจนนี่ก็ไม่เคยหวั่นกับกระแสต่างๆนะคะ เธอมักจะออกมาอธิบายและชี้แจงทุกเรื่องด้วยเหตุผลเสมอ และไม่เคยลืมที่จะขอบคุณแฟนคลับ ที่คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเธอมาโดยตลอด นี่แหละค่ะคือเจนนี่ตัวจริง เรียกได้ว่าปี 2525 นี้ เป็นปีที่น่าจดจำของเจนนี่จริง ๆ ค่ะ ทั้งความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ยังคงเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และข่าวดีเรื่องครอบครัวที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาเติมเต็มความอบอุ่น เชื่อว่าน้องชายคนเล็กจะต้องเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณพ่อ คุณแม่ และพี่สาวยูจินได้อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันและทีมงานก็ขอส่งความยินดีไปถึงเจนนี่และครอบครัวนะคะ ขอให้น้องชายคนเล็กแข็งแรง ปลอดภัย โตขึ้นเป็นเด็กดี และขอให้ครอบครัวของเจนนี่ มีแต่ความสุขความสดใสแบบนี้ตลอดไปค่ะ